สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสมรพาเพลินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิต้มเล้งจ้ะพี่น้อง ทำมากินนำกันเด้อจ้า เครื่องก็เตรียมแล้วนี่ ตะไคร้ข่า ตะไคร้ก็เอาข้างบ้านนี่ละจ้านี่ใส่มันจังสี่โลด เดี๋ยวกำลังสิ ทุบหอมใส่จักหน้อยพี่น้อง ก็บ่น้อยดอกว่าใส่หลายเติบพุ่นละ นี่ข่าเฮา ข่าใหญ่ข้างบ้านจ้ะ อันอยู่ในคลิปที่ว่าพาเลาะข้างบ้านนั่นล่ะจ้ะข่าก็ได้ แต่เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เห็นเล้งบ่เห็นเล้งบ่นี่กะละมังหนึ่ง เล้ง กะละมังหนึ่งไปแมคโครมาจ้ะมื้อเช้านี่ ไปพ้อเล้งว่ามันงามก็เลยเอามาต้ม ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อบ้านก่อไฟอยู่ข้างนอกจ้ะ
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับทีมงานสมรพาเพลินนะครับมื้อนี้ต้มเล้งเด้อพี่น้องนี่กำลังดังไฟอยู่นี่ ยายหมอนเราอยากกินต้มเล้งมื้อนี้เราไปซื้อเล้งมา กำลัง ดังไฟให้เราต้มอยู่ไปเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวจะมากินนำกันครับ
ใส่เครื่องพี่น้อง พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ละจ้า หัวหอม กระเทียม หม้อเริ่มร้อนละ ใส่เกลือนำ เครื่องปรุงอย่างอื่นสิบ่ทันได้ปรุงนะจ้าสิปรุงตอนที่เฮาอยากกิน ปรุงกินถ้วยไผถ้วยมันนั่นนะจ้า ใส่เท่านี้ซะก่อน ของเข้ม คันมันเข้มแล้วมันเอาออกบ่ได้ ค่อยใส่ทีหลังคันผู้ใดมักเข้ม เดี๋ยวปล่อยให้หม้อเดือดอีกจักหน่อยจ้าจั่งค่อยมาใส่อันหมู ใส่เล้งเฮา หม้อเดือดแล้วพี่น้อง เห็นปะหม้อเดือดแล้ว เอาเล้งลงเลยพี่น้อง
รถมา
ซื้อมาหลายมื้อนี่พี่น้อง หม้อนี่สิต้มเบิดบ่ถ้าเบิ่ง ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง เป็นตาแซ่บนะก็เลยเอามา ต้ม แทะกินนะ ก็แล้วเขาจิเฮ็ดนี่ล่ะวะต้มเล้งก็ได้ เดี๋ยวไว้ถ้าเบิ่งตอน มันสุกพุ่นละพี่น้องยังค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้า ปาด ลมมันเย็นสวยสวยสวยพี่น้องอยู่ข้างบ้าน ขนาดใส่อันถ่าน ไฟลุกวาบๆเลยหม้อข่อยสิบ่ดำปานหยังติบัดนี้ เห็นเปลวไฟบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งหม้อพี่น้อง ว้าว เดือดปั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 ดเลยวะนี่เต็มหม้อเลย หม้อเบอร์30พี่น้องหม้อเบอร์30เต็มเลยนี่ โอ้ เห็นบ่เห็นบ่เดือดปัดปัดเลย ตาแซ่บตาแซ่บเดี๋ยวถามว่า เบิ่งน้ำกันอีกเทีนึงพี่น้องเดือดแล้วเดือดแล้ว
แม่บอกใกล้เสร็จแล้วนี่ใกล้ยัง
เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว ควันออกหุยๆเลย เขามาถือกล้องให้หน่อยเถอะ พี่น้องเห็นวะ แล้ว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  เปื่อยคักเปื่อยคัก
เอามาแลกต้ม
โอ้เปื่อยอย่างมากเลยอะ
แรกต้มมันต้องใจเย็นๆรอตามคิวก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน
เฮ้ยหนูสั่งมาแล้ว
ตอนนี้เขา
เปื่อยพี่น้องเปื่อยเปื่อยดีดี เห็นบ่เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านยกหม้อเข้าไปเลยจ้าเพราะว่า ยกบ่ได้ดอกจ้ายายหมอนยกบ่ได้ฮ้อนฮ้อน ตักไปก่อน มายกเอาพ่อบ้าน
ครับ
อ๋อไอ้เมื่อกี้ที่นั่งรอตั้งนานนี่คือถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปด้วย
เด้อพี่น้องเอาเขาไปเก็บในบ้านก่อนเปียเปียต้มก็ได้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ต้มเล้งจ้า ซดน้ำมันฮ้อน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน ต้มประมาณ2 ชั่วโมง เตาถ่านเบิดถ่านไป2 ถุงพี่น้อง แล้วใส่เทียงพอดี มื้อนี้คนอยู่บ้านหลายจ้ะกินเอาไปผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยเลย ใส่บักพริกป่นเข้าไปพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย เปื่อยเปื่อยเด้อเนี่ย เห็นบ่พี่น้องนี่จักให้เบิ่งเนี่ยมันเปื่อยเปื่อยเด้อเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ หลุดออกมาเลยเห็นบ่เห็นบ่ ซิมน้ำมันพี่น้องบัดนี้ ซิมน้ำพี่น้อง แซ่บแล้วถ้วยนี้แซ่บแล้ว ปรุงให้ไทเฮียนกินน้ำกันนี่ละจ้าบ่ได้อันนั่นดอกแต่ว่าหังกินผู้ละถ้วยไปซื้อละว่าต้มเล้งนั่งแทะกินเล่นกับเขาวนี่ละ แซ่บ พอแล้วครับ เอาซิมเบิ่งดู พอบ้านซิมเบิ่งต้มเล้งเฮาดูเป็นไดแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง มันดีออก สมๆน้ำเลยเนาะต้มหมูนี่เนาะต้มเล้งมันต้องออก สมๆ เผ็ดๆจักหน่อย
ใส่ได้แม่นบ่
ใส่ได้ใส่ได้ต้องเปรี้ยวน้ำนี่แหละเปรี้ยวน้ำมันนี่เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งความแบบที่นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ครับ ย่างแซ่บเลยปกติกินแต่ข้าวเช้าได้มุมเนี่ยมื้อนี้สวยแล้วมื้อนี้กินข้าวเที่ยงครับ ต้มเล้งเปรี้ยวๆสดร้อนๆยามเที่ยงนั่นนะครับมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาฝากคลิปเฮาแหน่
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมร พาเพลินเนี่ยนะครับน้องรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อ